เอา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 จากทันนะเอาจากทันนะ
สองร้อยพันแล้วครับ
เออเป็นนักบุญเป็นนักบุญจากทันนะดู
ยังมาท่านตกครับ เอาครับ เป็นยังบุญของอายหลายคักเด้อลาที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้
นั่นเป็นไหนเจ้าของบังไฟเนี่ย อีไหนล่ะ
ให้ตายจากสิบศาสตร์เราเกิดไม่อีกทีกะจักสิมีสิหาเพดีคือเจ้าได้บ่ขอบคุณครับ
เออเอานักร้องถือต่อบัน
เบาเบาซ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 า
นักร้องถือต่อบัน
เลื่อนบวกเป็นยังบุญนะครับ
เฮ้ยหลักบังไฟเหรอ
ฉลองหาสิบล้านวิว
นักร้อง
เฮ็ดจังไหนก็เด็ด
ถือต่ออยู่
เออ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
เอาเจ้าของค่ายดึงของไฟตัวนะ
ครับผม นักร้องถือต่ออยู่
คุณครูประมาณน้ำจอย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าไปครับ
อย่าบอกเพิ่นเด้อ
เออ
มาบอกดอก
ปิดไว้เด้อที
อย่าบอกเพิ่นนะว่าฝากช่างไล่ซับตัว
เออบอกก็บอกน้อยๆมาบอกเบิดดอก
เออ
คุณครับสัมผัสนักร้องครับผม
อ่าอยู่ผมไปยูซีบังนะครับ กับบนฐานนะครับเด้อเด็กเกียรติเจริญเป็นยังบุญแต่ก็ต่อด้วยสร้างพรดงบังยิ้มไปนะครับทิ้งท้ายด้วยวิศวการยิน
นี่ครับนักร้องถือต่อเลยครับ เพียวโปรดักชั่นฮะไม่ยังเออไปหากันเถอะแม่ไปหากันละไปเออไปหากันเนี่ยไปหากันเนี่ยเนี่ยคนจะนักร้องว่าถือต่อเองนะอ๋อของแท้เพิ่นได้นี่เออ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวเด้อ
ครับผมต้นสะเดาครับเจ้าของผลงานเพลงเป็นยังบุญครับ
นี่แหละ
มือนี้
ตัวจริงวะตัวจริงวะตัวจริงวะ
นำ ตัวจริงครับ
ไม่ว่ามันตัวปลอมอะ
มากับ มิสเตอร์แคนครับ
เออ
คนเขียนเป็นยังบุญครับ
มาทั้งคนเขียนมาทั้งนักร้อง มาทั้งเจ้าของค่ายเออ
บังไฟบังไฟคนเขียนครับบ้านเพิ่น
เอาฝากเชียร์กันด้วยครับเด้อเพียวโปรดักชั่นครับ โอ้ยฮ้อนฮ้อนเอาอันนี้ไอ้เพียวแล้วต้องบอกกล่าวจากที่สถานไม่นั่ง
พี่น้องนะลูกเราขยับด้วยนะครับเด้ออ่าลูกเราขยับด้วยนะครับเรียกไปว่าออกมันจะได้ไปเลยนะครับ
ไอ้เฮาออกมา
สีแดงเราพยายามถอยออกครับอ่าพี่น้องขยับออกครับ ขอทีมงานเป็นยังบุญจงโชคดีสามสองหนึ่งไป เอาเอาเอาไปตามบุญตามกรรมละไป โอ้โหดมันห้าเลยนะครับบังเลย
โหดมันให้หลีวะ โหดมันให้หลีวะ
เอาก็สูดีเลยป่ะ
ให้ผมนะให้ผมนะ
ไปไปไป
เอาดาบขึ้นดาบขึ้น
ล้างไปลูกล้างไป
เออ
ล่างไปลูกล่างไป
เออ
เบาลูกเบาเบาลูก
ก็ดำปื้อปื้อ
ทำแล้วมันก็ดำตัว
เออมันเหมือนมาแล้ว
ไปลูกล่างไปล่างไปลูกล่างไป
คนไหลตกจ่อยจ่อย
โยกแล้วก็ติดเบาลูกเบา
โยกติดไป
บนเท้าแล้วตีเรียบร้อ
ไป
ย
หุ่นไปไป
เป็นยังบุญ
โอเคครับผมครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปรับช่องอื่นนะ
ไป
ว่าตัวใหญ่นะเดียวตัวใหญ่นะเดียว
โอ้
เดี๋ยวกำกับกะเบบี้เอาเบื้องต้นครับเบื้องต้นหางดี
เอ้ย
หมุนตัดฝีมือแก้วครับ หมุนพ้นเข็มนาฬิกา
เป็นบังไฟของเพิ่นเองครับ
ใส่หัวเป็นหางครับ ใส่ปลายหางเป็นตัวสีฟ้าเป็นตามครับ
ผู้เพิ่นร้องเพลงเป็นยังบุญของอายครับ
มับแม่บแม่หนึ่งร้อยพันไป
เอามึงเอาฟันใส่เอา เป็นเอาลองเพลงพร้อมเอา
หลุดมาถือเขา
เออรู้สิเขาดิ
เออตัวนี้ครับมันคือเรื่องเรื่องความเป็นจุดผมนะครับความเป็นฐานนะครับเป็นที่อาหารเป็นพื้นนะครับเดินทางมาตลอดนะครับ
เอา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 จากทันนะเอาจากทันนะ
สองร้อยพันละครับ
เออเป็นนักบุญเป็นนักบุญจากทันนะดูเออ
ยังมาท่านตกครับ เอาครับ เป็นยังบุญของอายหลายคักเด้อลาที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้
นั่นเป็นไหนเจ้าของบังไฟเนี่ย อีเป็นไหนมัน
ให้ตายจากสิบศาสตร์เราเกิดไม่อีกทีกะจักสิมีสิหาเพดีคือเจ้าได้บ่ขอบคุณครับ
เอ้ยนี่ล่ะเจ้าของบังไฟเพิ่นครับเรื่องของแท้
หาช่องเรื่องตัดสูงไปสองร้อยสี่สิบพันไปหาช่องเลยเด้อเออหาช่องเขาเดียว เออทีมงานผมบอกช่องว่างแล้วสามร้อยสิบปีผ่านมา
เออ
สุดท้ายครับ
ผ่านแล้วครับ
เป็นสามร้อยสิบห้า
สามร้อยสิบห้าครับอ้าวผ่าน
ผมเห็นแล้วนะครับ จัดเจน ตามให้แล้วนะครับ โอ้สุดท้าย
เอ อของไฟมันดีใจหลาย